Ay, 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 ay.
ตายแล้ว
แล้ว
แป๊บนึง ปวดพาร่าอยู่
ได้แล้ว
พาร่ามันโลแล้ววาร์ปกลับไปแล้ว
แพนด้ามานะ
โลอยู่อะ มันตีแบบจัด
รับ
ข้างล่างระวังนะมันยังอยู่เองไปแล้ว
ขึ้นไปบนแล้วมั้ง
มันน่าจะออก
อยู่นี่
แครี่แครี่ไปเติมนะ แครี่ไปเติมนะ
มีจับแล้ว
ไม่ได้ เฮ้ย
โอ้โหเยอะ
โลจัด
ตายห่ากันหมดแล้วมันตะคิวหมดเลย
ยังมังกรในสัตว์มังกรจะฆ่าผม
เกิดหมดละ ทันเปล่าวะ
บายเนี่ย
รับล่างก่อนรับล่าง
เดินได้ตรงกลาง
ลงมาล่างอ่ะ
แพนด้าโผล่บนละ
อืม
ยอด มิเตอร์โผล่แอลซ้าย
โอเค
กูเมียนติ เป้าหมายเป้าหมาย จับตัวอะไรก็ได้พี่โอ
ตามไปแล้ว
ห้าตัวนะ แฮร์รี่ไปด้วย
ไม่มีอะไรแล้ว
ว่ามันเกาะแปดด้าวะ หรือว่ายังไม่ถึงสเกลมัน
ไม่มันยัง ไม่ได้ไอ้นั่นขนาดนั้นตอนแรกๆอะ พี่เอาโดน พี่เอาวิ่งมาหาผม
มิเตอร์หายนะ
รอด
บูมันเกิดใช่ไหม
น่าจะ
ก็มาดิกลัวที่ไหนอะ อยู่พุ่มเนี้ย ก็มาดิ บวกตัดเลือดชิ้นแรกด้วยมาดิ
เจอ เจอฟิก
ได้ตัดเลือดไป
อันตีปลาไหลโดนเฮกเปล่าวะ ไม่น่ามั้ง
ออกมาแล้วนะ ไม่ได้ไปเก็บกลาง เอากลางได้แล้วเอากลาง
ไปแล้ว ก่อนเล็กเกิด
อืม
แม่งมาอีก จับใช่ไหม
ต้องแล้วมั้ง
ปล่อยไป บู เอาไปไปเอาแม่งดีข้างหลังอะจับพี่โอ
เข้า
มับ ก่อนมาก่อนมาก่อน
มึงอีกแล้วนะไอ้สัตว์
เจอฟอร์สเคปปุ๋ยเดียว
โอ้โห ก่อนใหญ่เอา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 
ไม่ใช่
เอาไหม ก้อนใหญ่ไง
ก่อน ไปล่างเลยก็ได้นะ
อืม
ถอย
พี่โอน่าเล่นวะ
มีคลิปกลางนะ
ไม่มีนี่ใส่มันเดี๋ยวพี่โอไอ้มังกรโตหมาสักอย่าง
ชิปหาย
อ้อมอ้อม
An ally has been defeated.
ใส่หมดแล้วว่ะ
มาดิ โอ้ย เก่ง
ไม่มีอะไรแล้วมีอะไรแล้ว
เชื่อน่ะมันมีล็อกชิลผมตีแป๊บเดียวหลุดเลยพร้อมล่างเก่ง ไอ้นี่คือแบบวิ่งไอ้นี่อย่างเดียวเลยวะวิ่งเปรี้ยวอย่างเดียวเลยวะ
ตีแล้วเนี่ย
ถ้าอย่างนี้เราต้องกรุ๊ปออไว้ วิ่งแรงจัด ให้มันงัดมึงนี่เก่ง
พี่จับพี่จับ
อ้าวแตกนะไอสัตว์
ตัวเดียวนะ
อุ้ยสัตว์เกือบไปแล้วกูทาร่า
ข้างบนคนหนึ่งแพนด้ามันหนีฟาร์มเดียวเลย พี่โอรอจับทาร่าได้นะ ไอ้ไม่ใช่รอจับแพนด้าอย่างเดียวก็ได้นะ มันรวยอะเอาตัวรวยดีกว่าไอเนี้ยผมตีแป๊บเดียวก็ล่วงแล้ว
ผมไปเองผมไปเอง ผมผมไปเองเล่นเล่นไปไปเล่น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 ดีกว่า ผมเดินตามให้ ฝากดูล่างด้วยแล้วกัน
โดนแล้วโดนแล้ว
ผมเจ็บ
เย้
กูก็เจ็บ
รอผมได้ดาบสองร้อยก่อน ผมไม่เห็นผมโดนใครร้องอยู่เมื่อกี้โดนแล้วโดนแล้วพี่แอลปะ ช่วยพี่แอลอยู่ข้างหลังเมื่อกี้
ใช่
ที่โดนเฮกอะที่โดนทาร่ากับไอ้ตัวใหม่ไล่อะโดนแล้วโดนแล้วเมื่อกี้
โดนไวโอ
เก่งไหวนะเก่งเก่งไหวเก่งเก่ง เอาแม่งดิมีตัดเลือดมันเพิ่งโดดไป เอาป้อมดิเอาป้อมดิมันติดแล้ว เราตีป้อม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 เดี๋ยว
ปิดบ้านปิดบ้านปิดบ้าน
อยู่
โอ้มันมุดดินนานจังวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
นานแบบนานเวอร์อะ
เป็ด
กินก่อนนะแก้ทาง ตัวที่อะไร
<laughs> ผมตีแม่งสามทีจะตายเฮ้ยใจเย็นนะไม่มีอะไรแล้วนะ มันเปลี่ยนคนสิงแล้วว่ะมันรู้ว่าทาร่าทำ เกี่ยวกับผมปวดแม่งแป๊บเดียวจะล่วงแล้วอะมันต้องหนีอะคือมันเข้ามาแบบ ลันลาไม่ได้อะ
รอไหมเนี่ย
โดยโน่นโดยโน่น
โอ้โหเหี้ยแตกเลยว่ะโคตรแรงเลยตอนยิง
ก่อนนะ
ไม่มี
ลอยมานี่
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ลองได้
ตีไปตีไป
เลี้ยงไว้ เลือดไว้
มีอะไรไหมไม่น่ามีแล้วมั้งไม่น่าเอาแล้ว เดี๋ยวรอได้อีกตัวจบแล้ว รีฟาร์มก่อนเอาเกิดก่อน แพนด้ามันยังหนีฟาร์มอยู่นะมันน่าจะสู้ได้มันคิดว่ามันน่าสู้ได้พี่โอเหมือนเดิมจับแพนด้าผม เดี๋ยวผมหวดแพนด้าเสร็จเดี๋ยวผมเอาไอ้ตัวที่ขี่ต่อเลยเฮ้ยไอ้ตัวไอ้สิกมันไม่มีนี่นะใส่มันเล่นๆได้นะ
กูไม่เดินไปเคลียร์คีข้างล่าง
ไปเลยไม่น่ามีอะไร
ผมไปทำเว็บบน
ลิกเตอร์อยู่ทางซ้ายอ่ะที่เห็นแวบ
แพนด้า
นิกเตอร์ไม่เห็น เฮ้ยมันไม่มีนี่นะ มันไม่มีเกาะหัวเอ้ยมันไม่มีมุด
วันเกิดอ่ะ
<laughs> ทาร่าตีแล้ว
อ้าว
โอ้โหโดนลุมว่ะแพนด้าอยู่กับผมนะ แพนด้าไม่มีอะไรเลยลิกเตอร์ก็ไม่มีอะไร
โอเค งั้นก็มังกรดาร์ก
ตัวเดียวนะตัวเดียวนะ
รอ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 เดี๋ยวมันต้องมาไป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 ยิงดาร์กไปยิงดาร์กที่เหลือไปเอาดาร์กเลยเดี๋ยวผมกันให้
แบบมังกร ดาร์กมันจะรีนะดาร์กมันจะรีนะสิบสี่อ่ะ
ขวา
ๆผ่านไปแล้ว
น่าจะ ไว้เข้ามาแล้ว
ขอ <laughs> มาดิมึงอย่าให้ใครกูมีอันตี ใช่มันแก้ทางได้อยู่เนี่ย <laughs> คือปกติอ่ะมันจะมันจะเจ็บเพราะแม่งโดนเฮก เฮ้ยกูไม่โดนกูตีต่อ เหมือนมันทำอะไรไม่ได้เลยไอ้ยาย่าไอ้เออ ตีไปตีไปดูให้อยู่ เฮ้ยเอาแม่งดิ
ปวดทาร่าซา ทาร่าซาออกล็อกคิวก่อนเลย ตามมาแข่งเลยอะโลโลแล้วโลอีก เอาเรื่องฟินก่อนวะ
อุ้ย ปิดป้อมมานะ
นึกว่ายิงอ่ะ เนี่ย
ใจเย็นนะมันมีไอ้นั่นนะมันมีคอมโบนรกนะ ห้าวิกูมีอันติเอาดิเอาดิ
เย่เจ้า
เล่นบลูทูธแบบ ไม่แน่
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
เฮ้ยข้ามมังกรดิข้ามมังกร
มาดิไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยปลาไหล แม่งเฟี้ยวอ่ะเนี่ยน้อง
ก็เรียบร้อยที่ผมจบลงไปแล้วกับทางด้านของ Kil'groth แก้ทางอาญานะเจมว่ามันก็ได้อยู่นะไม่แย่นะเพราะว่ามันปกติอะถ้าเราโดน ulti อาญาเราจะโดน Hex แล้วก็โดน Taara ไล่ตีไล่ตีแต่อันนี้มันเป็น Kil'groth ไงมันสามารถที่ ulti และสู้สวนได้เลย
เกมนี้ดีวะ หรือเล่นไม่เป็น
แล้วก็ตีดูดเลือดได้ไม่เสียเลือดฟรีเจว่ามันสามารถเอาไปไอ้นี่ได้ด้วยแต่แต่พยายามให้ Kil'groth เกิดนะผมมันต้องมีตังค์นะถึงสามารถที่จะยืน บวกได้ ก็ประมาณนี้นะผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเจมส์ด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากดูตัวอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะกุ๊ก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 